ใครก็ตามที่ไม่ทนต่ออาหารรสเผ็ด ควรฉลาดพอที่จะไม่ขออาหารจานร้อนที่ร้านอาหารเอเชีย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ruengyer คลิปนี้แอดมีความคิดเห็นของชาวต่างชาติในกรณีที่หญิงสาวฟ้องร้านอาหารไทยในต่างประเทศ เหตุที่เมนูดราก้อนบอลหรือลาบทอด ปรุงเผ็ดเกินไป ไม่เหมาะสำหรับการบริโภคของมนุษย์ กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปทั่วโลกเมื่อมีรายงานจากนิวยอร์กโพสต์ว่าหญิงสาวรายหนึ่งฟ้องร้านอาหารในเมืองซานโฮเซแคลิฟอร์เนียและพนักงานของร้านในข้อหาประมาทเลินเล่อและได้รับความทุกข์ทรมานทางอารมณ์ โดยเธออ้างว่าหนึ่งในอาหารจานเด็ดรสแซ่บของร้านไม่เหมาะสำหรับการบริโภคของมนุษย์ และทำให้เธอมีปัญหาสุขภาพที่กินเวลา 2 ปีหลังจากที่เธอรับประทานเข้าไป ตามรายงานการร้องเรียนที่ถูกยื่นต่อศาลเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาระบุว่าฮายาสลีนวาเลียซึ่งเป็นนักประสาทวิทยาได้กินอาหารเมนูเรียกน้ำย่อยที่ชื่อว่าดราก้อนบอลจากร้านคูเดอไทยเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 หลังจากนั้นเธอก็รู้สึกแสบร้อนไปทั้งปากเพดานลิ้นคอและจมูกของเธอเหมือนโดนไฟ และเธอได้อ้างว่าเมนูอาหารจานนี้ทำให้เธอมีอาการบาดเจ็บทางร่างกายอย่างถาวรและจะได้รับความเสียหายต่อร่างกายของเธอตลอดไป ทั้งในส่วนของเส้นเสียง โพรงจมูกและหลอดอาหารจนต้องได้รับการดูแลทางการแพทย์ พร้อมระบุด้วยว่าพนักงานไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับปฏิกิริยาที่รุนแรงของอาหาร สำหรับเมนูดราก้อนบอลคือลูกชิ้นไก่รสเผ็ดปรุงด้วยต้นหอมใบมะกรูดผักชีพริกและข้าว โดยทางร้านได้กำหนดราคาอยู่ที่ 11 ดอลลาร์หรือราว 380 บาท และมีการแจ้งเตือนถึงรสชาติความเผ็ดร้อนไว้ด้วยการใส่ภาพพริกแดง แต่ทางลูกค้าหญิงซึ่งไม่สามารถกินเผ็ดได้ก็ยังเลือกสั่งเมนูนี้โดยขอให้ทางร้านลดความเผ็ดลง ทนายความของฝ่ายโจทก์กล่าวว่าลูกความของเขาได้เรียกร้องค่าเสียหายและค่ารักษาพยาบาลและรวมทั้งค่าชดเชยสำหรับรายได้ที่สูญเสียไปและค่าใช้จ่ายทางกฎหมาย แต่ไม่ได้ระบุถึงตัวเลขที่แน่ชัด โดยคดีความขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนทางกฎหมาย ในคำฟ้องไม่ชัดเจนว่าโจทก์หยุดรับประทานอาหารหลังจากที่เธอเริ่มมีอาการไม่พึงประสงค์หรือไม่ ซึ่งหลังจากที่ข่าวนี้เผยแพร่ออกไป สาวแนนซี่นันทพรน้องสาวของราฟฟี่ซึ่งเป็นนักร้องดูโอราฟฟี่แนนซี่ที่โด่งดังในยุค 90 ได้ออกมาเล่าความจริงอีกมุมเกี่ยวกับร้านอาหารไทยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าร้านอาหารที่ถูกฟ้องเป็นของราฟฟี่ธนัชชาพี่ชายของเธอเอง โดยเธอโพสต์ไว้ว่า ขอโพสต์บนหน่อยนะคะ ใช่ค่ะ ร้านอาหารไทยที่กำลังเป็นข่าวอยู่คือร้านของพี่ราฟี่ค่ะ ซึ่งบุคคลดังกล่าวที่มาฟ้องคือกินเมนูลาบทอด ซึ่งในเมนูเองก็มีรูปพริกเพื่อบอกว่าเมนูนี้เผ็ดระดับไหน คนที่ฟ้องตอนมาสั่งบอกขอไม่เผ็ด ทางร้านเลยตอบไปว่าเมนูนี้ไม่เผ็ดไม่ได้ ถ้าไม่ทานเผ็ดแนะนำให้ทานเมนูอื่น แต่บุคคลดังกล่าวบอกว่าอยากลองเลยยังคงสั่งมาทาน แล้วนางกับแฟนก็ทานทั้งหมด7ลูกของลาบทอด เอาจริงๆ ถ้ามันเผ็ดมากก็ไม่ควรทานให้หมดนะคะ แล้วควรแจ้งทางร้านเลย แต่ก็ไม่มีการบอกพนักงานว่าเผ็ดมากจนทานไม่ไหว นางก็จ่ายบิลออกจากร้านปกติ พอวันรุ่งขึ้นโทรมาบอกคอแสบร้อนถึงขั้นเส้นเสียงเสียหายต้องไปหาหมอขอให้จ่ายค่ารักษา ทางร้านตอบกลับขอเอกสารหมอยืนยันว่าวินิจฉัยยังไง แล้วจะให้ประกันจ่ายจัดการให้สรุปคือไม่มีเอกสารจากหมอแล้วก็หายไปเลยเงียบไปผ่านไป2 ปี จนล่าสุดเนี่ยละค่ะ ได้คำฟ้องจากศาลหลังจากทานผ่านไปแล้ว2 ปี คงเพิ่งนึกได้ฟ้องร้านอาหารนี้ดีกว่า แล้วนางส่งฟ้องพนักงานทุกคนในร้าน โอ้ยน่าจะว่างมากจริงๆ ซึ่งซี่ลองเองหลายรอบแล้ว จะบอกว่าความเผ็ดยังห่างไกลจากความเผ็ดในไทย ว่าแล้วก็อยากกินลาบทอดเมนูโปรดเลย สู้ๆนะพี่ชาย และหลังจากที่นิวยอร์กโพสต์ได้นำเสนอข่าวนี้ออกไป ก็ได้มีชาวต่างชาติมาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นบางส่วนกันดูนะคะว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง เริ่มที่ความคิดเห็นแรกกล่าวว่า สงสัยมากกับคำกล่าวอ้าง โดยเฉพาะการใช้คำว่า ถูกใส่สารพิษ และมีอาการเป็นเวลานานหลังจากรับประทานอาหารจานนี้ ในฐานะที่เป็นคนที่ทานอาหารไทยเป็นประจำ อาการแสบร้อนมักจะถูกระงับด้วยการกินข้าวหรืออาหารจานอื่นที่อ่อนลง นี่คือวิธีที่คนไทยกิน เป็นที่น่าสนใจที่คดีนี้ระบุพนักงานเสิร์ฟและคนอื่นๆที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเตรียมอาหารจานนี้เลย กล่าวโดยย่อ คดีนี้เป็นคดีฉวยโอกาส ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เธอสั่งอาหารจานนี้โดยตั้งใจจะทำวิดีโอเพื่ออัปโหลดไปยังโซเชียลมีเดียหรือไม่ คดีนี้อาจเป็นการแทงงอโฆษณาฟรีสำหรับการปฏิบัติของเธอหรือไม่ ไม่มีคนปกติที่ไหนที่จะสั่งอาหารที่มีรสเผ็ดมากๆในร้านอาหารเอเชีย โดยเฉพาะถ้าตัวเองทราบดีว่ามีความอดทนต่อแคปไซซินต่ำ พริกเอเชียอาจร้อนกว่าถ่านอัดก้อนที่ปะทุในวันที่ 4 กรกฎาคม ฉันกินอาหารที่มีรสเผ็ดมากในวันที่ผ่านมา เหงื่อออกอย่างมากขณะที่ฉันกินมันและแทบจะไม่สามารถพูดได้ทันทีหลังจากนั้น เช้าต่อมาหลังจากนั้นมักเป็นเหมือนการเรียนรู้เกี่ยวกับจรวดเสมอ แต่ฉันไม่เคยประสบกับการเผาไหม้สารเคมี หรือการบาดเจ็บนานถึง2 ปีเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันคิดว่าส่วนที่น่าขันที่สุดของเรื่องนี้คือโจทก์เป็นแพทย์ทางประสาทวิทยา เธอไม่รู้หรือว่าปฏิกิริยาของร่างกายต่อแคปไซซินเป็นอาการทางระบบประสาทและไม่ใช่สารเคมี ไม่มีสิ่งใดในแคปไซซินที่ทำให้เกิดการเผาไหม้ของสารเคมี ถ้ามีอย่างนั้น สเปรย์พริกไทยก็คงไม่ถูกต้องตามกฎหมาย สเปรย์พริกไทยทำงานเพราะคุณคิดว่าตาของคุณไหม้ คดีนี้อาจจะถูกปฏิเสธอย่างง่ายๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เฉพาะในอเมริกาเท่านั้นที่คุณสามารถหาทนายเพื่อฟ้องร้านอาหารไทย ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องอาหารรสจัด เพราะอาหารเผ็ดเกินไปสำหรับคนที่ไม่ควรทานอาหารรสจัดมาตั้งแต่แรก และก็ได้มีคนมาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะคะว่า ใช่ ถ้าคุณทานอาหารรสเผ็ดไม่ได้ ให้ไปที่ร้านเต้าหู้มังสวิรัติอย่าไปที่ไหนแล้วไปฟ้องเขาทีหลัง555 ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แม้จะไม่ได้เห็นคำอธิบายในเมนู ฉันก็คาดเดาได้ว่าอาหารไม่ได้ทำจากเนื้อมังกรจริงๆ และอาหารนั้นน่าจะเผ็ดมาก มีเพียงแค่ในแคลิฟอร์เนียเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันปลูกพริกไทยทุกๆ 2-3 ปี แน่นอนว่ามันเผ็ดมากแต่เราชอบมันมาก ฉันได้ปลูกพริกโกสและพริกแคโรไลนารีเปอร์ ทั้งสองตัวนี้อร่อยมากเลย ไม่ต้องใช้เยอะเลยในการปรุงรสสำหรับหม้อซุปหรือเครื่องปรุงรสใหญ่ๆ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่ชอบรสเผ็ด พวกเขาทำเพิ่มเติมที่ยอดเยี่ยมสำหรับผักดองโฮมเมด แยมมะเขือเทศและแน่นอนพวกเขาทำน้ำจิ้มรสเผ็ดอร่อย ฉันใส่ถั่วลันเตาสด ถั่วคอลลาด ผักใบเขียวอื่นๆเล็กน้อยด้วย ฉันเสียใจที่เธอได้รับบาดเจ็บแต่เธอควรลองนิดหน่อยแทนที่จะกลืนพริกร้อนที่มากเกินไปเลย โดยเฉพาะเมื่อเธอยอมรับว่าเธอไม่สนใจรสเผ็ด เป็นเรื่องแปลกจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า การเจ็บป่วยที่ร่างกายถาวรหลังจากที่ได้ลองเมนูดราก้อนบอลจำนวนคนที่ได้รับบาดเจ็บที่ร่างกายถาวรหลังจากที่ลองเมนูดราก้อนบอลที่ร้านอาหารนี้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีกี่คน การคาดเดาของฉันคือไม่มีใครเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าทำไมเรื่องนี้ถึงได้รับการพิจารณา เธอเลือกไปร้านอาหารที่โด่งดังด้วยอาหารรสเผ็ดอย่างจริงจัง และยอมรับว่าเธอไม่สามารถทนรสเผ็ดได้ แล้วก็สั่งอาหารที่เมนูระบุไว้ว่ามีรสเผ็ดมากๆ กรุณาเห็นใจด้วยค่ะ จากนั้นก็มีคนมาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ให้สองคำ ทนายความผู้หิวโหย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันร่ำไห้เพื่อเสียใจให้กับเหยื่อที่น่าเสียดายและเศร้าใจนี้ ร้านอาหารได้เตือนว่าจานอาหารนี้มีรสเผ็ด แต่พวกเขาเห็นชัดว่าเป็นเพียงเรื่องล้อเล่น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่มีสิ่งที่เรียกว่า โฆษณาที่ไม่ดี สถานที่นี้จะเต็มไปด้วยผู้คนตอนนี้ และมีคนได้มาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า จริงๆ จากเมนูออนไลน์ของพวกเขาอาหารดูมีรสอร่อย และฉันอยากได้สูตรสำหรับดราก้อนบอลเหมือนกันค่ะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า การฟ้องร้องของวาเลียยังเน้นเป้าหมายไปที่บุคคลมากกว่า 24 คนหนึ่งรวมถึงพนักงานเสิร์ฟของเธอ พ่อครัวและพนักงานคนอื่นๆ รวมถึง บาร์เทนเดอร์ และผู้ซื้อที่อาจจะมีอิทธิพลต่อการออกแบบ จัดเตรียมหรือมีส่วนร่วมในการสร้าง อาหารเรียกน้ำย่อยที่ไม่เหมาะสม แจ็คกี้ชานอนุมัติความเห็นนี้ครับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คณะลูกขุนใดๆที่มอบรางวัลอะไรให้กับเธอเป็นการผลักดันให้ผู้กระทำความผิดตกเป็นเหยื่อ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อาหารไทยเป็นหนึ่งในอาหารที่มีรสเผ็ดที่สุดในโลก ฉันชอบให้อาหารไทยของฉันเผ็ดร้อนอย่างไร้ความปราณี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทนายของเธอคาดหวังให้ร้านอาหารเตรียมจ่ายเงินเพื่อจบเรื่องที่ก่อความน่ารำคาญนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า การฟ้องร้องเรื่องความทุกข์ทางอารมณ์เป็นกีฬาใหม่ของรัฐแคลิฟอร์เนีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ใครก็ตามที่ไม่ทนต่ออาหารรสเผ็ดควรฉลาดพอที่จะไม่ขออาหารจานร้อนที่ร้านอาหารเอเชีย เธอนำมันมาเอง และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นด้วยกับหญิงสาวที่ทำการฟ้องร้านอาหารไทยสักเท่าไหร่ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างฝากมาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ